เดือดสหราชอาณาจักร โดยล่าสุดนั้นเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ดังแห่งสหราชอาณาจักรได้ออกมาเปิดเผยว่าคู่มวยที่แฟนๆเกาะอังกฤษรอมานานเป็นปีนั่นก็คือการพบกันของคอเนอร์ เบ็นน์และคริส ยูแบงค์ จูเนียร์ซึ่งเอ็ดดี้เฮิร์นได้บอกว่าพวกเขาจะได้พบกันในปีนี้ และเขาก็มั่นใจว่าจะเกิดขึ้นที่เกาะอังกฤษสำหรับการชกของคอเนอร์ เบ็นน์และคริส ยูแบงค์ จูเนียร์นั้น โดยเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วได้มีการประกาศออกมาว่าจะมีการจัดชกขึ้นที่โอทูอารีนาในกรุงลอนดอน โดยจะเป็นการชกในพิกัด catchweight โดยทั้งคู่เองสามารถดึงดูดความสนใจของแฟนกีฬามวยชาวอังกฤษได้เป็นอย่างมาก มีการซื้อตั๋วกว่า สองหมื่น ใบหมดไปอย่างรวดเร็ว แต่ท้ายที่สุดการชกก็ถูกยกเลิกไปเพียงไม่กี่วันก่อนที่จะมีการชกเกิดขึ้น หลังจากที่ทางคอเนอร์ เบ็นน์ตรวจพบสารโคมิเฟนที่เป็นสารต้องห้ามในเชิงบวกทำให้การชกนั้นได้ถูกยกเลิกไป การชกของคอเนอร์ เบ็นน์และคริส ยูแบงค์ จูเนียร์แทนที่จะทำให้ความสนใจของแฟนมวยเกาะอังกฤษลดลง ตลอดช่วงเวลาผ่านมา สิบสอง เดือนมีการโต้เถียงมาโดยตลอด มันยิ่งเพิ่มความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เพราะมันเปลี่ยนจากการชกที่น่าสนใจให้กลายเป็นการชกแบบความแค้นกัน การปะทะของทั้งสองคนจะเป็นเหตุการณ์สำคัญ และเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์ชื่อดังก็ได้ให้ความสนใจในการจัดชกที่สนามมิเลเนียมสเตเดียมซึ่งเป็นสนามที่ใหญ่กว่าโอทูอารีนาในลอนดอน โดยเอ็ดดี้เฮิร์นได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีการพูดคุยที่น่าสนใจมากมายเกิดขึ้นกับผู้คนหลากหลาย เรามีโอกาสที่จะจัดงานนี้ในระดับนานาชาติ แต่เราไม่ทำ เราอยากจะจัดที่อังกฤษ เราได้เห็นการต่อสู้ครั้งใหญ่หลายครั้ง ไปจัดที่ซาอุดิอาระเบีย จัดที่อาบูดาบี ไปจัดที่ลาสเวกัส ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะจัดอะไรพิเศษที่ยิ่งใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ และผมจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพื่อให้ไฟท์ของคอเนอร์ เบ็นน์และคริส ยูแบงค์ จูเนียร์ถูกจัดขึ้นในสหราชอาณาจักร เอ็ดดี้เฮิร์นกล่าวนั่นเอง